คอมไม่สามารถใช้ปุ่มนี้เปลี่ยนภาษาจากไทยเป็นอังกฤษได้นะ วิธีแก้ มาตรงนี้ Setting มาตรงนี้ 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 ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่น ให้เลือกตรงนี้ มากดตรงนี้ เปลี่ยนเป็นไทย ไทยแลนด์นะคะ ถ้าเครื่องที่เป็นอย่างอื่นอยู่ พอเปลี่ยนเป็นไทย ไทยแลนด์ปุ๊บ กดโอเค เรียบร้อยเขาก็จะรีสตาร์ท หลังจากนั้นก็จะใช้ปุ่มตรงนี้เปลี่ยนภาษาได้